ไปแล้วพี่น้องไปแล้วหมุนหมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว
ขึ้นไปเรื่อยๆ
อยู่ทางหนองคาย ให้สังเกตบั้งไฟนะครับลมไปทางนั้นเด้อ
ตอนนี้ลมมากเขาชีฟ้านิดๆนะครับตอนนี้เบิ้งตอนขึ้นในสวยงามตอนลงสิเป็นยังไงพอจะว่าง
เบิ่งเอาพี่น้องเก้าอี้มีบ่เปมีบ่
สิจบแบบเท่ๆหรือสิจบแบบใด หรือสิหักเมียเขาก็ว่ากันไป
เบิ่งเอาเบิ่งเอา ทักทายทีมงานหมู่สามนะครับนี่
ยังบ่ทันสุดยังขึ้นไปเรื่อยๆ เอาลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆ
ไฟหอกไฟหอนไฟย้อนไฟดึง
หาอยู่มองอยู่
ดึงไว้ดึงไว้
หาอยู่มองอยู่มองเศร้าพลิกซ้ายพลิกขวา
โอ้ยเก้าอี้
โอ้ลงเบาอีกต่างหากนะครับ ถือว่าลงเบานะ เพราะว่าพอมันหนัก เฮ้ยเริ่มลงเร็วแล้วนะครับ เริ่มลงเร็วแล้ว
เบาเป็นเบาพี่น้อง เอาลงมาเรื่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆพี่น้อง ตอบ
นี่ใหม่แล้วครับใหม่แล้วครับ เอามาลุ้นครับสิขึ้นบ่ครับเอา ลุ้นเบิ่งครับขึ้นบ่ครับ เอาขึ้นไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้วป้านจวดเลยครับ โอ้ขึ้นซื้อเอเลียแล้วครับพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ ขึ้นดีแห้งป้านขึ้นสูงคักเลย ท้องฟ้าก็สีฟ้างามแจ่มเลยครับพี่น้องโอ้เห็นชัดแจ๋วเลย ขึ้นดีแห้งครับพี่น้องโอ้ ขึ้นสูงคักเลย เป็นภาพที่สวยงามแห้งครับพี่น้องโอ้แน่นอนเลย มาเบิ่งไฟตะไลกับบ่าวสิงคานเด้อครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บ่าวสิงคานนะครับผม กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับ เบิ่งแต่ขึ้นสูงคักเลยครับพี่น้องโอ้แน่นอนเลย ขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง บั้งไฟตะไลเพิ่น ผมเองก็บ่เคยมาเบิ่งเนาะ ปีนี้ปีแรกที่มาเบิ่งบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นดีแฮงเนาะ แต่เพิ่นก็จัดทุกปีแหละครับพี่น้อง พอดีบ่ได้จัด 2 ปี เป็นประเพณีบ้านเพิ่นเนาะ บ่ได้จัด 2 ปีแล้ว แต่ว่ามันเป็นโควิดก็เลยบ่ได้จัดครับ ปีนี้เพิ่นอนุมัติให้จัด เพิ่นก็เลยจัดเลย ปีนี้เฮ็ดบั้งไฟตะไลของเพิ่นคือเก่าคือเดิมของเพิ่นครับ ตอนนี้ก็ลงแล้วครับพี่น้อง ลงแล้ว ลงไวเติบครับพี่น้อง แนมเห็นบ่ครับ พุ่นเหลื่อมมาบๆ อยู่ครับพี่น้อง ปาน ขึ้นสูงแฮงเนาะ ปั๊บ ฮอดดินจ่อยพี่น้อง โอ้ ขึ้นงามแฮง